โอเค วันนี้ว่าง แล้วก็ เอ่อ เย็นแล้วด้วย เรามากินอะไรอย่างเช่นเรียกว่า เอ่อ ค็อกเทลกันดีกว่าครับ ซึ่งถ้า หรือว่าเรื่องสั้นๆก็คือ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเขย่าเขย่าแล้วมันก็แดกได้ นั่นแหละวิธีเรียกง่ายๆของผม สิ่งที่ต้องเตรียมครับก็คือ แก้วสองใบนี้ แล้วก็ เดินไปหยิบสดๆเลยแล้วกัน ก็คือน้ำหวานครับ จะใช้น้ำหวานก็ได้ไม่ใช้น้ำหวานก็ได้ครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะใช้ก็เป็นต่อไปก็คือน้ำนะ จะเป็นน้ำเย็นก็ได้ไม่น้ำเย็นก็ได้ครับ แต่อัตราส่วนเนี่ยไม่เท่ากันนะ ต้องดื่มต้องลองชิมน้ำดูก่อนว่าจะเป็นให้เจือจางขนาดไหน แล้วก็ค่อยๆใส่เขย่าครับ แล้วที่ใส่เขย่าลงไปด้วยเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำแข็งด้วยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมส่วนผสมอะไรสักอย่าง เข้าไปในแก้วนี้เลยแล้วกัน อัตราน้ำเนี่ยก็กะเอาครับทำทุกอย่างกะเอาหมดเลย แล้วก็ถ้าอยากจะเพิ่มหวานเพิ่มเค็มเนี่ยก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมจะไม่ใส่นะ เพราะว่าเอออันนี้แค่เป็นแค่เออ ทำทำให้ดูกันเริ่มต้นเฉยๆ เอาล่ะเตรียมแก้วสองใบนี้นะ ขนาดเนี่ยที่ต้องทำแบบนี้เนี่ยเพราะทำไมถึงเตรียมแก้วสองใบนะ เอาล่ะนะ มันจะปิด มันจะปิดได้พอดีครับ แก้วสองใบนี้นะ ก็คือแก้วเยตีกับอันเนี้ย มันจะปิดได้พอดีครับ แล้วก็เคาะๆนิดหน่อยก็ได้แล้วครับ วิธีวิธีเปิดเนี่ยก็แค่หมุนหมุนหัวหมุนหัวแก้วแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ระวังโดนปาก ระวังโดนคางด้วยนะ โอเค โดนคางไปเมื่อกี้ โอเค เฮ้ย โอเค หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่อะไร ลูกผมจะเขย่าเหรอ ใช่ครับ ซึ่งใช้เวลานานแน่นอน แล้วก็ผมไม่มีกล้องเลยสิ งั้นก็ใช้เวทมนต์เขย่าแทนแล้วกันนะ โอเค สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งตามจริงแล้วจะมีฟองด้วยนะ แต่ว่า ฟองเพิ่งสลายไปเมื่อกี้ดิ แต่ถ้าเป็นนมเนี่ยฟองมันจะเยอะมากๆเลยนะ โอเค เตรียมแก้ว เตรียมที่กรองมา กรองแบบไหนก็ได้ ก็เทน้ำไป เออ ลืมบอกส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งด้วยน้ำแข็งครับ โอเค ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นครับ ก็คือ น้ำกรองแล้วนะ สิ่งที่เตรียมมาต้องเตรียมมาอีกอย่างก็คือแก้วเย็นๆครับ แล้วก็แดก รสชาติเหมือนน้ำเย็นผสมน้ำเปล่า รสชาติอันนี้มัน <laughs> มันก็คือถ้ารสชาติอยากปรุงแต่งแบบไหนก็แบบว่าแต่ตามนั้นครับ ถ้ายังขาดถ้ามันยังไม่หวานเนี่ยก็เติมเดี๋ยวเทโรยเพิ่ม แต่ว่าถ้ามันพอดีแล้วก็ดื่มเลยครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่แบบว่าเทคนิคที่แนะนำก็คือ อีกแก้วอีกอันหนึ่งอ่ะควรเป็นแก้วสแตนเลส อีกอันหนึ่งอ่ะมันพังไปแล้วเว้ย นั่นอ่ะมันอยู่ในถังขยะ <laughs> แค่แหละอีกอันหนึ่งมันพังแล้วโอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาสอนทำแค่ง่ายๆแค่นี้แหละ ส่วนผสมก็ตามมาครับ อยากมีอยากทำอะไรก็ทำครับ แต่ขอให้กินได้ก็พอนะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมท้องเสียได้ล่ะ กูคงไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะ ถ้าคุณทำมาแล้วมันท้องเสีย บ๊ายบาย